สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการเปลี่ยนแบตนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจอ vivo Y53 นะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้มีตูดน็อต2ตัวเนาะ อีกรุ่นหนึ่งก็ไม่มีตูดน็อต ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เรามาดูวิธีการแกะกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องเอาถาดซิมออกก่อนนะครับ ทุกครั้งนะครับ ต้องเอาถาดซิมออกก่อน แกะถาดซิมออกนะครับ แล้วก็ขันน็อตตูด2ตัวนะครับ ถ้ารุ่นใครมีน็อตนะ ใช้ไขควงแบบเดียวกันกับของ iPhone นะครับ เป็นดอกจอกเนาะ ดอกดาวครับ 2ตัว ผมแกะออกไปละ คราวนี้เราก็มางัดครับ งัดตรงตูดมันเนี่ยครับ มันจะแน่นหน่อยนะครับ ต้อง ใช้แรงหน่อยครับ ก็เล็บรูดเลยครับ นี่ครับ มันจะเป็นฝาครอบไว้ แต่ว่าต้องใช้แรงหน่อย นี่ เพื่อ ออกมาแล้วครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นแบตนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นจอกับตัวชาร์จนะครับ เนี่ยแพจอกับแพชาร์จนะครับ แล้วก็มาแกะแบตออกก่อนนะครับ ตัวนี้ครับ ใช้ไขควง ปักแฉกนะครับ แกะน็อต1ตัวนะครับ ตรงนี้ เนาะ ออกมาแล้ว เอาไว้ครับ แล้วก็ เขี่ยออกมาครับ ฝาปิด แพชาร์จ แพแบตนะครับ แล้วก็แกะแบตออกครับ แกะแพแบต นี่ครับ นี้ แล้วก็มาแกะตัวนี้ครับ แพจอกับแพชาร์จนะครับ ตัวนี้ ก็ค่อยๆงัดออกครับ มันจะเป็นล็อกอยู่นะครับ ตัวนี้ต้องค่อยๆนะครับ ออกแล้ว แล้วก็ใช้เล็บงัดแพออกมาแบบนี้ครับ แบตตัวนี้จะมีน็อตจับนะครับ ทั้งหมด4ตัวนะครับ ตัวนี้ครับ แกะออกให้หมดนะครับ อันนี้ผมแกะออกแล้ว แล้วก็สามารถยกขึ้นได้เลย ปึ๊บ นี่ครับ อันนี้คือวิธีการแกะเปลี่ยนแบตนะครับ สามารถเอาแบตลูกใหม่มาใส่แทน แล้วก็ประกอบเข้าไปได้เลยนะครับ คราวนี้วิธีการแกะจอเนาะ ตัวนี้จอมันแตก แต่ผมยังไม่ได้สั่งอะไรมา เดี๋ยวผมจะ ตัดคลิปไว้ก่อน เพียงเท่านี้เราจะสั่งจอมาใส่นะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีการสั่งซื้อด้วย วิธีการแกะจอนะครับ แกะจอของตัวนี้ก็ จะมีน็อตอยู่นะครับ เนี่ย ข้างนี้กับข้างบนนะครับ เราต้องแกะออกนะครับ แกะน็อตออกให้หมดครับ แกะให้หมดนะครับ ถ้าไม่หมดแล้วมันจะแกะยาก แกะออกหมดแล้วก็ยกขึ้นได้เลยครับ ตัวนี้ยกง่ายครับ นี่ครับ นี่ครับ ยกได้เลย แบบนี้ครับ แกะง่ายครับ ตัวนี้จะเป็นแพรจอนะครับ ตัวนี้แพรจอหรือแพรทัดก็ไม่รู้ อันนี้ครับ งัดขึ้นนะครับ มันจะมียางๆอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็ค่อยๆแกะออกนะ เพราะว่ามี คล้ายๆลายโฟมครับ วางอยู่ตรงนี้ นะ แกะตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็มาแกะข้างบนครับ ข้างบนก็จะมีน็อตอยู่ประมาณ 3-4 ตัว ตรงกลางจะเป็นน็อตสั้นนะครับ ต้องจำไว้ให้ดีนะครับ ตรงกลางตรงนี้ครับ จะเป็นสั้นของเขาเลย เวลาถอดก็จำด้วยนะครับ เพราะว่าน็อตมันไม่เท่ากัน เวลาใส่มันจะ ทำให้เกิดความเสียหายได้ มีแค่ตัวเดียวแหละครับที่มันไม่เท่ากัน ตรงกลางๆครับ ขันออกครับ ขัน อันนี้แกะง่าย แกะแล้วก็สามารถยกขึ้นได้เลยครับ แบบนี้ ยกออกเลย แล้วก็เอาตรงนี้ออกครับ เนี่ยแพรตรงนี้ นี่ครับ หัวตรงบนเนาะ มี2ที่เนาะ ข้างล่างกับข้างบนนะครับ แล้วก็มาพลิกมาด้านนี้นะครับ วิธีการแกะนะ ผมแนะนำนะครับ เอาไดร์เป่า ใครมีไดร์เป่าผมนะครับ เป่าลมร้อนนะครับ เป่าตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีกาวอยู่ แล้วก็ขอบตรงนี้ครับ ให้กาวมันละลายก่อน ให้กาวมันแบบยืดหยุ่นเนาะ ไม่งั้นจะแกะยาก แล้วก็ต้องใช้ แผ่นแกะเนาะ เดี๋ยวผมหาก่อน ไปวางไว้ไหนเนี่ย เฮ้ย แป๊บหนึ่ง ตัวนี้นะครับเนี่ย จะเป็นแผ่นบางๆนะ แผ่นพลาสติกบางๆครับ เอาไว้แกะจอโดยเฉพาะเลย ใช้ดีมาก เนี่ย ค่อยๆเอานี้แซะเข้าไปนะครับ แซะเข้าไปแบบนี้ เห็นไหม นะครับ ค่อยๆแซะเข้าไปในร่องนี้นะครับ ค่อยๆหลุดอย่างนี้ครับ ค่อยๆแซะครับ แล้วก็ เอาน้ำมันสนนะครับเนี่ยครับ เอ้ยน้ำมันรอนสัน ค่อยๆเทเข้าไปครับ มันจะ ทำให้กาวอ่อนตัวครับ นี่ครับ แกะออกมา ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องใจร้อนเพราะว่า มันเหนียวมากเลย ค่อยๆแกะ ถ้าจอแตกอยู่แล้วก็แรงได้นะ นี่ครับ ใช้น้ำมันหยอดไปเรื่อยๆนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ ข้างล่างด้วย เพิ่มออกมาแล้ว มันจะมีกาว 3M นะครับ ถ้าจอที่ไม่เคยแกะจะแกะยากตรงเนี้ย ต้องเอาไดร์เป่าผมเป่าช่วย แล้วก็เอาน้ำมันรอนสัน ค่อยๆหยอดไปครับ แล้วก็ทำความสะอาดตรงนี้นะครับ คราบกาวครับออกให้หมดเลยนะครับ นะครับ แค่นี้ครับวิธีการแกะจอเนาะ เดี๋ยวผม ซื้อจอมาเปลี่ยนก่อน เดี๋ยวผมจะ มาทำคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะ ส่วน เวลาซื้อจอมาใหม่แล้วนะครับ เราก็ใช้กาวแบบเนี้ย กาวแบบเนี้ย เท ทารอบๆเนี่ยครับ ทาตรงเนี้ย แล้วก็เอากาว แล้วก็เอาจอใหม่เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ เหมือนเดิมเนาะ ยังไงก็อย่าลืมเทสกอจอก่อนนะครับ เวลาเราสั่งมา เผื่อมันเสีย เดี๋ยวมาทำคลิปประกอบจอให้ดูใหม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้สั่งจอมาเลย ขอบคุณครับ